ด่ากันยับเลยครับ บอกผมอวยอาร์เจนตินาครับ อวยนู่นอวยนี่ฮะ แม่มันก็ต้องทำทีละทีมคุณเอ้ย คุณจะให้ทำเรียงติดกันหรือไงนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็จัดให้เลยสำหรับแฟนคลับฝรั่งเศส หรือว่าแฟนคลับเอ็มบัปเป้หรือว่าคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ Messi ทั้งหลายเนี่ยนะฮะอยากจะฟังไหมครับว่า 4 ปัจจัยที่อาจพาฝรั่งเศสสร้างประวัติศาสตร์ป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จ มันจะมีปัจจัยอะไรบ้าง ติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
29 วันที่หลายคนรอคอยครับ จากวันแรกเดินทางมาถึงวันสุดท้ายกันแล้วสำหรับรอบชิงชนะเลิศมหกรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างฟุตบอลโลกเพียงแค่อึดใจเดียวนะครับ คนทั้งโลกก็จะได้รู้กันแล้วว่าชาติใดจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด และพร้อมสำหรับการเป็นแชมป์โลก ซึ่งก็เป็นคู่ชิงในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาที่เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพ่ายแพ้กับซาอุดิอาระเบียจนทำให้หลายคนคิดว่าปีนี้เนี่ยพวกเขาหมดลุ้นแน่ๆหรือเป็นฝรั่งเศสครับที่คนก็ตั้งตามองกันว่าเฮ้ยขาดตัวหลักไปหลายคนจะดีพอไหมกับการป้องกันแชมป์โลกครับก็แน่นอนนะครับว่าเส้นทางของทั้งสองทีมเนี่ยยากลำบากด้วยกันทั้งคู่นะครับมีการพลิกไปพลิกมาของสกอร์บ้างแต่สุดท้ายก็เป็น2ทีมนี้แหละครับที่เป็น2ทีมที่เป็นที่สุดของโลกครับความน่าสนใจมาถึงตรงนี้ถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยนะครับถ้าเจาะกันไปลึกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนี่ถือเป็นการเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งเป็นสมัยที่2ติดต่อกันซึ่งถือว่าเป็นชาติแรกนะฮะในรอบ 28 ปีที่แชมป์เก่าเนี่ยสามารถเข้ามาป้องกันแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จต่อจากบราซิลครับที่เคยทำได้ในปี 1994 และปี 1998 ครับจริงๆฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเริ่มต้นด้วยการที่แฟนบอลทั้งโลกเนี่ยต่างจับตามองว่าอาถรรพ์แชมป์โลกมักจะมาเสมอนั่นคือการตกรอบแรกในฟุตบอลโลกครั้งถัดไปอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทัพตาไก่ไหมหลายคนก็พูดกันไปพูดกันไปครับสุดท้ายมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับและดิเยร์เดชองแล้วก็รวมถึงลูกทีมของเขาเนี่ยสามารถลบล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จด้วยการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมพาทีมเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นการป้องกันแชมป์เนี่ยนะครับจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับฝรั่งเศสเพียงแต่ว่าประการด่านสุดท้ายที่เขาต้องผ่านเนี่ยคืออาร์เจนตินานั่นเองครับเอาล่ะถึงตรงนี้มันก็ 50-50 ครับมันก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งเศสจะทำไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งเศสจะทำได้ซะด้วยเพราะฉะนั้นเราลองมาไล่เรียงปัจจัยที่มันอาจส่งให้ฝรั่งเศสทำสำเร็จดีไหมครับเริ่มมาที่ข้อแรกครับขุมกำลังของพวกเขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยนักเตะคุณภาพครับพอเรามองย้อนกลับไปดูผลงานชัดๆของทัพตราไก่เนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของฝรั่งเศสนั้นไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ครับก่อนเริ่มฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับฝรั่งเศสมีศึกลงเตะยูฟ่าเนชั่นลีก6เกมหลังสุดครับแพ้ไป3เสมอไป2และเก็บชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมรุกเนี่ยยิงรวมกันได้แค่7ประตูเกมรับก็เสียถึง7ประตูครับเรียกว่าผลงานย่ำแย่เลยครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมฝรั่งเศสถึงฟอร์มตกได้ขนาดนั้นพอเราไปไล่ดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยนะครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเดชองลองใช้งานผู้เล่นหลายคนครับทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่ารวมไปถึงการลองปรับวิธีการเล่นหลากหลายระบบมันจะเป็น 3-4-3 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เพื่อเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลก 2022 นั่นเองครับ แล้วพอมาเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ เดชองก็คัดกรองผู้เล่นที่เขาเลือกใช้งานแบบเฮ้ย คนนี้ใช้ได้แน่ๆ เอามาแบบกั่นมาแล้วอะกรองมาแล้วอะเละเทะมาแล้วว่ากันง่ายๆ เห็นจุดอ่อนกันมาแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลยดึงเอานักเตะที่มีคุณภาพในแบบฉบับของเขาเนี่ยเข้ามารวมกัน ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยคุณภาพของนักเตะฝรั่งเศสนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเต็มเปี่ยมมากๆนะครับรวมถึงระบบการเล่นด้วยแล้วกันนะครับ เดชองเองเนี่ยก็คิดไว้แล้วว่าเขาเนี่ยจะต้องเลือกขุมกำลังที่เข้ากับระบบ 4-2-3-1 ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับที่เขาใช้งานเมื่อฟุตบอลโลกปี 2018 นั่นเองครับ และเมื่อมองไปที่ squad depth ของทีมชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าลุ้นถึงการป้องกันแชมป์โลกได้จริงๆนะครับ ถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักคนสำคัญในแนวรุกอย่างคาริมเบนเซม่าที่ต้องถอนตัวไปก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ก็ตาม ทีมก็ยังมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายครับผู้รักษาประตูก็ถือว่าเป็นตัวเก๋านะครับนั่นคือฮูโกยอริสศูนย์หน้าก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมแม้อายุอานามจะมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับนั่นก็คือโอเรียชิรูนั่นเองนะครับส่วน playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยอองตวนกริสมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประมาทไม่ได้ครับและผลงานในฟุตบอลโลกรอบนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ากริสมันเนี่ยเวลาเล่นในทีมชาติฝรั่งเศสนั้น very good ครับแนวรับเนี่ยนะครับก็ยังนำมาโดยตัวหลักที่พาทีมคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 2018 นั่นคือราฟาเอล วารานนั่นเองนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับทีมชุดนี้เนี่ยยังมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้คอยผลิตสกอร์ให้อีกครับรวมถึงอุสมานเดมเบเล่เองเนี่ยพอปรับทัศนคติตัวเองแล้วเนี่ยฟอร์มการเล่นก็กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ และฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังมีตัวดาวรุ่งอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ก้าวขึ้นมานะฮะทดแทนการจากไปของป็อกบาและกองเต้ในอาการบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือโอริยองเชียวมานี่เอดูอาโดกามาเวนกาอะไรแบบนี้ ส่วนแนวรับที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมก็โกนาเต้อูปาเมกาโนชูสกุนเดหรือว่าวิลเลียมซาลิบาคือเอาง่ายๆว่า squad ชุดนี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างตัวเก๋ากับตัวใหม่ที่ทำผลงานในระดับสูงของลีกยุโรปนะครับซึ่งถึงแม้ว่าผลงานก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ของฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้ดูดีไม่ได้มีสถิติชนะใครตัวผู้เล่นคนสำคัญก็บาดเจ็บแต่ว่าพอมาเล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าโอ้โหพวกเขากู้หน้าตัวเองได้เป็นอย่างดีครับขุมกำลังที่เหลืออยู่ผลงานดีพร้อมทุกตำแหน่งจนเราสามารถพูดได้เลยนะครับว่าทีมชุดนี้เนี่ยมีดีพอที่จะป้องกันแชมป์โลกอย่างแน่นอนครับพอเราพูดถึง squad depth ที่มันทดแทนกันเนี่ยนะครับผมว่าปัจจัยนี้แหละเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนอกจากขุมกำลังดีเยี่ยมแล้วไอ้คำว่าดีเยี่ยมเนี่ยมันก็ต้องสอดแทรกด้วยการทดแทนกันได้ถูกไหมคือต่อให้คุณมีขุมกำลัง 23 คน แต่คุณมีตัวจริง 11 คนน่ะมันก็เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยมีทีมที่พร้อมจะเป็นตัวจริงเนี่ยมากกว่า 15-17 คนด้วยซ้ำไปครับ นั่นคือปัจจัยข้อที่ 2 ครับ ตัวทดแทนสามารถทดแทนตัวหลักได้อย่างดีเยี่ยมครับ อย่างที่เราทราบนะครับ เกริ่นไปแล้วว่าฝรั่งเศสนั้นพบปัญหานะครับในเรื่องของการขาดผู้เล่นคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นป็อกบากองเต้เบนเซม่ารวมถึงลูคัสเอร์นันเดสที่ลงเล่นแค่เกมเดียวก็เจ็บแล้ว ซึ่งนั่นก็สร้างความกังวลบางอย่างนะครับให้กับเหล่าแฟนบอลฝรั่งเศสรวมถึงแฟนบอลในประเทศไทยที่เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโดยเฉพาะกับการขาดคู่กลางคนสำคัญของทีมไปอย่างป็อกบาและกองเต้คือถือว่าทำให้เราเห็นช่องโหว่ฝรั่งเศสได้อย่างชัดเจนนะครับป็อกบาเองเนี่ยเอาจริงๆถึงแม้ว่าหลายปีที่ผ่านมาในนามสโมสรผลงานจะไม่สามารถจับต้องแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้สักเท่าไหร่แต่หลายครั้งเนี่ยนะครับเมื่อเขาเล่นกับทีมชาติเนี่ยนะครับผลงานของป็อกบาก็เป็นคนละคนกันเลยครับยิ่งเมื่อเวลาจับคู่กับกองเต้แล้วนะครับประสิทธิภาพ world class ของเขาก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นโดยการออกบอลสั้นบอลยาวที่แม่นยำเปรี้ยงเดียวก็สามารถเปิดบอลทะลุผ่านลายกองหลังไปถึงเอ็มบัปเป้หรือว่าชีรูได้แล้วและการมีกองเต้อยู่เนี่ยนะครับก็คอยช่วยป็อกบามากๆเพราะว่ากองเต้เนี่ยก็คอยเล่นเกมรับปัดกวาดทั้งแนวรุกและกองกลางคู่แข่งทำให้ป็อกบาเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังและต้องมาเล่นเกมรับที่เขาไม่ถนัดเหมือนกับตอนที่เล่นกับสโมสรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยป็อกบาและกองเต้เลยมีศักยภาพม มากๆจนใครหลายคนก็มองว่าการขาดหายไปของป็อกบาและกองเต้น่าจะเป็นปัญหาแน่ๆซึ่งเดชองเนี่ยนะครับก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีครับเขาจึงจำเป็นที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนซึ่งผลที่ได้มาก็คือตัวแทนของคู่นี้ครับการจับดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆอย่างออเรียงชัวมานี่มาจับคู่กับอีกหนึ่งตัวเก่าที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักในปีก่อนๆนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในระดับสูงอยู่ตลอดเวลานั่นคืออาเดรียนราบิโอนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆคู่นี้ไม่ค่อยได้จับคู่กันเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบคู่ชัวมานี่กับราบิโอนะครับไปจับเทียบกันกับแบบป็อกบากับกองเต้เนี่ยคือสไตล์แตกต่างกันมากนะครับป็อกบาเนี่ยเป็นสไตล์กองกลางที่คอยสร้างสรรค์เกมพอจับคู่กับกองกลางอย่างกองเต้ที่มีเกมรับดุดันวิ่งไล่ไม่มีหมดเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพว่ามันไม่น่าจะแทงกันได้ป่ะเพราะว่าชัวเมนี่เนี่ยนะครับอาจจะมีความคล้ายคลึงกับกองเต้อยู่บ้างในเรื่องของการเล่นเกมรับแต่ว่าราบิโอเนี่ยเมื่อเทียบกับการออกบอลของป็อกบาแล้วเนี่ยผมว่ามันคนละคลาสกันเลยนะราบิโอเป็นสไตล์แบบ box to box ครับการสร้างสรรค์เกมการออกบอลสั้นบอลยาวที่แม่นยำเนี่ยไม่ได้ดีเท่าป็อกบาดิเยเดชองครับก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าจะต้องเล่นด้วยกองกลาง2คนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีคนมาออกบอลให้แทนราบิโอให้ราบิโอนั้นทำหน้าที่ของตัวเองไปครับตัดเกมบ้างล่ะหรือว่าวิ่งไล่บ้างล่ะ pressing เป็นตัวเชื่อมบ้างล่ะเลยต้องเอาใครสักคนครับมาเป็น playmaker ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคืออองตวนกริสมันครับกริสมันลงมาล้วงบอลต่ำมากกว่าเดิมเพื่อที่จะมาอุดรอยรั่วการขาดหายไปของป็อกบานะครับซึ่งกริสมันก็ทำงานตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำไปแล้ว3 แอสซิสต์สร้างโอกาสครั้งสำคัญไป7ครั้งเปอร์เซ็นต์การวางบอลที่แม่นยำอยู่ที่ 86% มันทำหน้าที่ช่วยลงมาเล่นเกมรับได้ดีอีกด้วยนะครับสถิติการแย่งบอลของกริสมันอยู่ที่ 1.8 ครั้งต่อเกมและยิ่งมาทำงานร่วมกันกับชัวเมนี่ที่ก็ไม่ได้มีแค่เกมรับอย่างเดียวนะครับชัวเมนี่ก็สามารถออกบอลได้ดีแล้วก็มีทีเด็ดเป็นการยิงไกลจากแถว2ทำให้ความครบเครื่องในแดนกลางชุดนี้เนี่ยผมว่าไม่แพ้คู่ของป็อกบาและกองเต้เลยนะครับมาต่อกันด้วยการถอนตัวของแนวรุกคนสำคัญอย่างเบนเซม่าครับคือตอนนั้นเนี่ยพอมีข่าวว่าเบนเซม่าต้องถอนตัวนะครับทุกคนแบบโอ้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะคือจริงๆเนี่ยนะครับคนก็มองกันว่าถ้าฝรั่งเศสเนี่ยมีเบนเซม่าเนี่ยมันน่าจะอันตรายกว่านี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ใครหลายคนหวาดกลัวในฐานะแนวรับเมื่อเจอเบนเซม่าซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ข่มขวัญคู่แข่งได้มากกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วคุณภาพของทีมมันจะหายไปไหมมันจะไปพึ่งแต่เอ็มบัปเป้คนเดียวหรือเปล่าปรากฏพอเอาจริงๆแล้วครับฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยการขาดหายไปของเบนเซม่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะกองหน้าตัวเก๋าอย่างโอลิเวียชิรูที่ฟุตบอลโลกครั้งก่อนถึงแม้จะได้แชมป์นะครับแต่เขากลับไม่สามารถผลิตสกอร์ให้ทีมได้เลยแม้แต่ประตูเดียวตอนนั้นเนี่ยนะจากการลงเล่นตอนนั้นเล่น7เกมครับโอกาสยิงต่อเกมก็มีน้อย 1.9 ครั้งแล้วก็ไม่สามารถยิงตรงกรอบได้เลยแต่นั่นคือชิรู 2018 นะครับแล้วไม่ได้หมายความว่าชิรูไม่มีประโยชน์นะครับเขาทำหน้าที่อย่างอื่นไปแต่กับชิรูในเวอร์ชันนี้ 2022 ครับชิรูลงเล่นไป5เกม4ประตูครับมีโอกาสยิงต่อเกมมากถึง 3.2 ครั้งครับเขาขึ้นมาเป็นรองดาวซัลโวต่อจากเลโอเนล Messi และเอ็มบัปเป้นะครับนี่จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยว่าการขาดหายไปของเบนเซม่าอาจจะไม่ได้ส่งผลเสียต่อเกมรุกทีมชาติฝรั่งเศสขนาดที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือตัวหลักมันหายไปแต่ตัวใหม่ก็ทดแทนได้เอาไปดูแนวรับบ้างนะครับแนวรับที่เจ็บไปคนสุดท้ายคือลูกา อาร์นันเดสนะครับเจ็บจนต้องถอนตัวจากทัวร์นาเมนต์เลยนะฮะซึ่งก็ แน่นอนว่าเป็นเรื่องลำบากใจครับเพราะว่าถ้าเราดู line up เกมรับเนี่ยฝรั่งเศสก็จะเน้นหนักไปที่พวกเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ว่าพอไปดูตัวริมเส้นแล้วเนี่ยลูก้า อาร์นาเดสก็ถือว่าเป็นแนวรับที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ตัวริมเส้น ทีนี้จะแทนที่เขายังไงครับสุดท้ายเดชองเลือกเตโอ เอร์นันเดสซึ่งเป็นน้องชายร่วมสายเลือดของเขาขึ้นมาเล่นแทนครับซึ่งเตโอ เอร์นันเดสนั้นมีดีทั้งเกมรุกและเกมรับครับลงเล่นไป 5 เกมยิง 1 ประตูกับ2 แอสซิสต์สถิติการแย่งบอลต่อเกม 2.6 ครั้ง ชนะการดวลตัวต่อตัวเฉลี่ย 62%และชนะการดวลลูกกลางอากาศมากถึง 70%รวมไปถึงอีก 1 คนครับที่ก้าวขึ้นมาสลับกับอุปาเมกาโนนั่นคืออิบราฮิมาโกนาเต้ครับลงเล่นไปแล้ว 4 เกม ลงเป็นตัวจริงเนี่ย3เกมนะครับและโดยเฉพาะกับเกมล่าสุดเนี่ยนะครับโกนาเต้ลงในรอบรองชนะเลิศเจอกับโมร็อกโกปรากฏผลงานดีมากครับเก็บ clean sheet แรกในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ทีมได้สำเร็จ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่โกนาเต้อาจจะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองในรอบชิงชนะเลิศนะครับคือด้วยผลงานเนี่ยนะครับเขาก็สามารถทดแทนอุปาเมกาโนที่ยังมีอาการป่วยออดๆแอดๆมาตั้งแต่เกมแบบโมร็อกโกนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายใครจะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าแฟนฝรั่งเศสหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเอาโกนาเต้ลงดีกว่าเพราะลงเล่นแล้วแบบ stat ดีมากนะครับ tackle 100%ลูกกลางอากาศ 100%นะครับคือดูดีเลยนะครับสำหรับโกนาเต้อยากให้ลงเล่นเจออาร์เจนตินาแต่สุดท้ายถ้าสมมติอุปาเมกาโนพร้อมเนี่ยเขาคงให้อุปาเมกาโนลงนะครับนั่นแหละฮะอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเนี่ยพอตัวหลักมันเจ็บไปอ่ะแต่ตัวสำรองมันกลายเป็นตัวหลักได้อ่ะมันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับเรากาชื่อฝรั่งเศสทิ้งไม่ได้อยู่แล้วอ่ะและด้วยปัจจัยแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครบนม้านั่งสำรองของฝรั่งเศสก็สามารถเป็นตัวจริงได้ นี่คือข้อสำคัญของทีมที่จะมีศักยภาพเพียงพอในการคว้าแชมป์โลกนั่นเองครับประเด็นที่3ครับอาวุธเกมรุกครบมือครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมรุกที่เต็มไปด้วยคุณภาพจริงๆนะครับถึงแม้ว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยจะมีนักเตะเกมรับที่มากมายด้วยดีกรีชื่อชั้นและคุณภาพ แต่ว่าปัญหาเกมรับฝรั่งเศสก็ยังมีให้เห็นใช่ไหมครับเพราะด้วยทีมที่ลงเล่นไปแล้ว 6 เกมแต่เสียไปถึง 5 ประตูเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันส่งผลแน่ๆว่านี่คือปัญหาของฝรั่งเศสนั่นคือเกมรับนั่นเองคือเอาจริงๆฝรั่งเศสเนี่ยเสียประตูเกือบทุกเกมเลยนะครับค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.83 ประตูต่อเกม ซึ่งถือว่าก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ หลายคนก็มองว่าจุดนี้หรือเปล่าที่เป็นจุดอ่อนของทีมชาติฝรั่งเศสครับที่ทำให้ทีมนั้นไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันจนหลายคนก็คงลืมไปนะครับว่าต่อให้ฝรั่งเศสจะเสียประตูอยู่ตลอดทุกเกมนะครับแต่เกมรุกเนี่ยก็ยิงประตูได้ทุกเกมเหมือนกันครับมันเลยสามารถกลบปัญหาของเกมรับฝรั่งเศสได้ค่อนข้างหมดจดพอสมควรนะครับอย่างเกมแรกครับฝรั่งเศสถูกออสเตรเลียขึ้นนำก่อน 1-0 จากนั้นก็เรียบร้อยครับ 4-1 เกมที่ 2 กับเดนมาร์กครับยิงประตูขึ้นนำก่อน แต่ว่าก็เสียประตูจากการโดนตีเสมอใช่ไหมแต่สุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ก็มายิงประตูชัยพาทีมเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จก็อีก 2 ประตูนะรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับก็เกมรุกโดดเด่นมากปิดเกมได้ตั้งแต่นาที 74 ครับ ขึ้นนำโปแลนด์ 2-0 ก่อนที่เอ็มบัปเป้จะมาเบิ้ลประตูที่ 2 นะครับ ในช่วงทดเวลาอีกครั้งหนึ่งและถึงแม้ว่าจะโดนลูกจุดโทษของเลวานนะครับ ในช่วงท้ายเกมก็ตาม แต่ว่าพวกเขาผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์ 3 ลูกเลยนะครับ สุดท้ายครับพบกับทีมชาติอังกฤษฝรั่งเศสก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าอังกฤษจะปิดตายคิเลียนเอ็มบัปเป้ได้ แต่คนอื่นๆเนี่ยชูมานี่อย่างเงี้ยหรือว่าลูคลอสอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอันตรายได้อยู่เสมอนะครับซึ่งก็กลายเป็นว่าฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรุกดุดันดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยผมว่า เราไม่น่าจะตัดปัจจัยนี้ได้เลย เพราะว่าไอการเป็นทีมที่สามารถเล่นเกมรุกและยิงประตูได้ทุกๆนัดเนี่ยนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ทีมชนะถูกไหมคุณเสียประตู แต่ว่าคุณยิงประตูได้มากกว่าประตูที่เสีย นั่นน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ และพอเรามองไปที่คู่แข่งเลยนะครับ อย่างอาร์เจนตินาเองเนี่ยถามว่าอาร์เจนตินามีเกมรับที่ยอดเยี่ยมไหม ผมว่าเราก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่ามันยอดเยี่ยม และด้วยความมหัศจรรย์ของคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่มีความเร็วที่สามารถทำลายแนวรับคู่แข่ง รวมถึงความยอดเยี่ยมในการจบสกอร์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูที่มากถึง 7 ประตูยิง5แอสซิสต์2อย่างเงี้ยเรายังมีชีลูที่ระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมอีกอะคือผมว่าปัจจัยนี้ตัดทิ้งไม่ได้จริงๆครับวิธีการเข้าทำก็หลากหลายไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศลูกครอสการยิงไกลจากนอกกรอบความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะอาวุธครบมือมากเกมสวนกลับก็ทำได้ดีด้วยนะครับค่อนข้างจะครบเครื่องจริงๆสำหรับเกมรุกทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้รวมถึงผู้เล่นที่คอย support การจบสกอร์ที่มีผลงานโดดเด่นไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นอองตวนกริสมัน3แอสซิสต์เตโอเอร์นันเดส2แอสซิสต์อุสมันเดเบเล่2แอสซิสต์ราบิโอ1แอสซิสต์และมาคัสตูรามอีก1แอสซิสต์ทุกคนแม่งแทบจะแบบช่วยกันทำประตูได้หมดเลยนะครับนั่นเป็นสิ่งที่แฟนอาร์เจนตินาอาจจะประมาทไม่ได้ครับเกมรุกฝรั่งเศสดุดันมากๆจริงๆปัจจัยข้อสุดท้ายครับผมว่าเป็นอีกปัจจัยที่น่าสนใจครับฝรั่งเศสทีมนี้มีนักเตะที่มีประสบการณ์ในการเป็นแชมป์โลกแล้วครับแต่อาร์เจนตินา ไม่มี นี่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบบางอย่างนะครับการจะเป็นแชมป์โลกได้มันมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างนะครับมันจะเป็นการมีขุมกำลังนักเตะที่ครบมือกุนซือมากความสามารถระบบการเล่นและกลยุทธ์ที่ดีครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ยอดเยี่ยมแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือคุณต้องรู้ว่าคุณจะเป็นแชมป์ได้ยังไงและสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับทีมชาติไหนล่ะครับในการที่จะรู้ว่าฉันจะเป็นแชมป์ได้ยังไงก็ต้องเป็นทีมชาติที่เคยได้แชมป์มาแล้วต้องเป็นนักเตะที่เคยได้แชมป์มาแล้วเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสนี่คือแชมป์เก่าครับและถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าแต่ถ้าฝรั่งเศสมาเป็นแชมป์เก่าแต่เปลี่ยนโค้ชล่ะอันนี้ผมว่าพังแน่นอนเพราะผมรู้สึกว่าดิดิเยร์ เดชองนั่นแหละครับคือ key man สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในภาพวาดที่สวยงามของคนทั้งโลกผมพูดแบบนี้แล้วกันนะครับฝรั่งเศสอาจจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับถ้าไม่มีดิดิเยร์ เดชองแต่สำหรับฝรั่งเศสชุดนี้กุนซือก็เคยพาคว้าแชมป์โลกแถมเดชองแม่งก็เคยเป็นแชมป์โลกและนักเตะที่เล่นอยู่แม่งก็มีนักเตะแชมป์โลกอีกนะครับประสบการณ์มากกว่าแบบเหลือล้นนะครับอยู่ในทีมชุดนี้เนี่ยนักเตะที่เคยคว้าแชมป์โลกมีถึง10คนนะครับก็จะมีอูโกยอริสนะครับราฟาเอลวารานอองตวนกริสมันอันนี้คร่าวๆนะรวมถึงเอ็มบัปเป้ด้วยแล้วก็ชิรูเองก็เหมือนกันนะครับจริงๆก็ยังมี เดมเบเล่ราบิโอคลินิสโกมองอาฟองอาเรราเบนจามินปาวานะครับก็เยอะนะครับ10คนซึ่งมันก็คล้ายๆกับการที่ทีมชาติบราซิลเคยคว้าแชมป์โลกมาได้2สมัยติดต่อกันในปี 1958 แล้วก็ปี 1962 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับทีมชาติบราซิลก็นำทัพโดยกองหน้าที่เป็นที่สุดของโลกอีกหนึ่งคนนั่นคือเปเล่นั่นเองนะครับที่ยกตัวอย่างบราซิลเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นจุดสำคัญนะครับก็ประสบการณ์แล้วก็ความนิ่งการรู้ว่าจะพาตัวเองไปสู่จุดที่ได้เปรียบพาตัวเองไปสู่การเป็นแชมป์ได้เนี่ยมันต้องทำยังไงมันเลยสำคัญมากครับต่อการต่อยอดความสำเร็จสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือการป้องกันแชมป์โลกของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองถ้าเกมนัดสุดท้ายของพวกเขานะครับสามารถเล่นได้ตามมาตรฐานที่ทำมาในทุกรอบของทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าฝรั่งเศสอาจสร้างเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์สิอาจสร้างฉากจบ ที่เรียกน้ำตาให้กับแฟนบอลทั้งโลก แต่จะเป็นน้ำตาที่น่ายินดี หรือเป็นน้ำตาที่น่าโศกเศร้าเสียใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันนัดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าทัพตาไก่เนี่ยจะสามารถป้องกันแชมป์โลกจากอาร์เจนตินาที่มีเป้าหมายสูงสุดของเลโอเนล Messi และเพื่อนร่วมทีมเป็นเดิมพันได้หรือไม่ อีกไม่นานครับเราคงได้รู้แล้วว่าชาติไหนกันแน่ที่จะถือครองถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้ไปฝากแฟนบอลชาติของตัวเอง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวผมคิดยังไง อ่านปัจจัยมาหมดแล้ว ใจผมนะฮะ ผมต้องการให้ Messi คว้าแชมป์โลกเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเขาคือสุดยอดนักเตะแห่งยุคสมัย นั่นคือใจผม แต่ถ้าผมใช้สมองคิด ผมรู้สึกว่าเรื่องราวบางอย่างมันสวยงามเกินจริงไปหน่อย บางทีฉากจบของเลโอเนล Messi มันไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องชูถ้วยสีทองใบนั้นก็ได้ คนทั้งโลกก็จะยังมองว่าเขาเนี่ยคือที่สุดของโลกอยู่ดี และฉากจบมันอาจจะเป็นการส่งต่อให้กับยุคสมัยที่ถูกเปลี่ยนผ่าน เพื่อเป็นการบอกว่าเวลานี้เด็กหนุ่มที่ปารีสแซงต์แชร์แมงคนนั้นเนี่ยนะฮะก้าวข้ามคริสเตียโน Ronaldo และเลโอเนล Messi ครับผมคิดว่าฝรั่งเศสอาจจะคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และเอ็มบัปเป้จะเป็นผู้รับช่วงต่อยุคสมัยของฟุตบอลต่อจากนี้ครับเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มานะครับฝากติดตามเกมเองละเลงข่าวด้วยเจอกันใหม่ก็นู่นเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันหลังบอลโลกเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็มาสรุป recap บอลโลกกันอีกทีชอบคลิปนี้ไหมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไม่ต้องบ่นนะฮะกูคงไม่ต้องไปทำโมร็อกโกกับโครเอเชียเนาะไม่ต้องทำทุกทีมใช่ไหม นะฮะตามนั้นครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ